เนาะแชร์ประสบการณ์ต้องบอกว่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
อาครับ
ให้ท่านผู้ชมถ้าเกิดก็เมื่อกี้ที่น้องเฟิร์สพูดนะถูกต้องเลยครับว่า
ครับ
คนใกล้ตัวเราตอนเนี้ยมันติดเชื้อกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการติดเชื้อกับตัวเองขึ้นมา
อืมครับ ทำยังไงใช่ไหมครับ
แล้ว มันจะมีอาการอย่างไรในเบื้องต้นแล้วเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรถ้าเกิดเข้าระบบได้ก็แล้วไปถ้าเข้าระบบไม่ได้จะเป็นอย่างไรคือถ้าเข้าระบบได้มันก็เป็นไปตามระบบเลยนะน้องเฟิร์สนะผม
ครับ
คุยให้ฟังตรงนี้เผอิญว่ามีเพื่อนคนรู้จักกันที่ ผมคุยให้ฟังก่อนนะน้องเฟิร์สเนาะพวกที่อยู่ในระบบ
ครับ
พวกที่อยู่ในระบบเดี๋ยวน้องเฟิร์สคุยเรื่องที่ไม่อยู่ในระบบ
<chuckles> นอกระบบครับ
พวกที่ พวกที่เข้าระบบนะฮะก็คือหมายว่า
ครับ
เขามีอาการคือไม่มีอาการอะไรเลยเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เหมือนกับว่าไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อหรืออะไรอย่างนี้มาปุ๊บแล้วเขา ก็มาตรวจ ATK ด้วยตัวเอง นะครับพอตรวจ ATK ด้วยตัวเองปุ๊บปรากฏว่าขึ้น2ขีด ก็แสดงว่าติดเชื้อพอติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลก็คือ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมทสนะนั่นน่าจะเป็นมทสที่ไปตรวจนะครับโรงพยาบาลมทส พอไปตรวจเนี่ยก็คือตามระบบแล้วทีนี้ก็คือนั่งรอคิวต่างๆพวกนี้จนได้ตรวจก็เป็นการตรวจ ATK นะ เป็นการตรวจ ATK ในเบื้องครั้งแรกก่อนพอตรวจแล้วก็ยืนยันว่าขึ้น2ขีดพอขึ้น2ขีดปุ๊บเนี่ยนะครับทางโรงพยาบาลก็จะให้ไปตรวจ RT-PCR อีกครั้งหนึ่ง นะครับ
อืม
ตรวจ RT-PCR อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อยืนยัน
ใช่เพื่อยืนยันเอาให้ชัวร์ๆว่าติดเชื้อแน่
ครับ ติดจริงครับ
ฮะแต่ในระหว่างที่ คุณรอผลตรวจ RT-PCR เขาให้คุณกลับไปบ้านก่อน เขาให้คุณกลับไปบ้านก่อนแต่ว่าให้แยกตัวเด็ดขาดนะให้แยกตัวหนึ่งก็คือให้แยกห้ามและคือหนึ่งก็คือใส่แมส
อืม
100% สองให้แยกตัวอย่าง 100% คือว่าห้ามไปสัมผัสกับผู้อื่น แยกกินข้าวแยกนอนแยกของใช้อะไรต่างๆพวกนี้ให้เรียบร้อยนี่คือคำแนะนำจากโรงพยาบาลออกมานะว่าให้ปฏิบัติตัวอย่างนี้แยกอยู่กับคนอื่นห้ามอยู่ห้องเดียวกันห้ามกินข้าวร่วมกันห้ามใช้ของร่วมกัน
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็ปฏิบัติตามนั้นคือเผอิญว่าบ้านเขาสามารถทำได้เขาสามารถแยกห้องนอน
อืมครับ
เอกเทศของเขาได้โดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนในบ้านงั้นเขาก็ไปแยกตัว
ครับ
ระหว่างที่รอจนกระทั่งผลออกมาพอผลออกมาปุ๊บทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งมาให้ทราบว่า จากผลตรวจของ RT-PCR และคุณติดเชื้อนะครับกรุณาปฏิบัติตัวดังนี้1 2 3 4เขาก็จะมีคำแนะนำออกมาเป็นการโทรศัพท์มาหานะ เขาจะโทรศัพท์มาหานะครับ
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเขาบอกว่า ตอนเย็นวันนี้ จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในส่วนของท้องที่ของคุณที่ อยู่อาศัยที่พักอาศัยอยู่อย่างเช่นสมมุติว่าเขาอยู่แถวหัวทะเลเนาะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีสาธารณสุขที่อยู่ในโซนของ หัวทะเลจะเป็นคนนำ ถุงยางชีพ <laughs> เขาเรียกว่าถุงยางชีพ
โอ้มีถุงยังชีพมาให้ด้วยครับ
ถุงยางชีพมาให้ก่อน1ถุงแต่ถุงยางชีพเขาประกอบด้วยอะไรคุณเฟิร์ส
ครับ
หนึ่งคือแมส นะฮะหน้ากากสองคือเจลแอลกอฮอล์ สามเครื่องวัด ออกซิเจนปลายนิ้ว
อ๋อมีเครื่องวัดด้วยครับ
เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วแล้วก็สี่คือถุงก๊อบแก๊บ ถุงก๊อบแก๊บ
อืม
บางคนมีคนหนึ่งได้ถุงก๊อบแก๊บสีแดงเลยนะ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยได้ถุงก๊อบแก๊บธรรมดาสีขาวขุ่นแต่ว่ามาพร้อมกับเชือกฟางสีแดง
ครับ อื
เชือกฟางสีแดงคือหมายว่า
ไว้ใส่ขยะติดเชื้อใช่ไหมครับ
ถุงแดงก็คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าถุงติดเชื้อสีแดงเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าได้ถุงขาวเนี่ยแต่เขาเชือกฟางสีแดงก็คือเป็นสัญลักษณ์ว่าอันเนี้ยเป็นถุงของ วัตถุติดเชื้อที่อยู่ข้างในอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้ตามนี้แหละแล้วก็น้ำหนึ่งขวด
ครับ อื
<laughs> น้ำดื่มหนึ่งขวด
ม มีข้าวให้ด้วยไหมครับ
ไม่มี <laughs> ไม่มี
อ๋อไม่มีข้าว <chuckles>
นี่คือเบื้องต้นที่ได้มานะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผู้ที่เอาถุงมาเขาไม่ได้เอามาให้นะเขาจะแขวนไว้ที่หน้าบ้าน
ครับ อืมครับ
นะครับ แล้วก็โทรศัพท์เรียกเราลงมารับแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนคุยห่างๆนะบอกว่า ในตอนเย็นวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งมาเพื่อนำยามาให้ ยาที่จะรักษาตามอาการมาให้แต่เผอิญว่าคนแรกเนี่ยโชคดีหน่อยคือได้ พาวิใช่ไหมยาฟาวิพิราเวียมาด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็จะได้ยาฟาวิมาได้ยาแก้เจ็บคอได้ยาลดน้ำมูกได้ยาลดไข้ บรรจุอยู่ในถุงซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมีคนมาครับว่าพอตอนเย็นเนี่ย
อืม
อันเนี้ยอุปกรณ์ยาพวกนี้ก็จะถูกแขวนไว้หน้าบ้าน
ครับ
เราก็ลงมารับยาไป หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไปแล้วก็ในยาก็จะมีคำแจ้งว่าต้องกินยายังไงอะไรยังไงเรื่องฟาวีนะส่วนเรื่องยาลดน้ำมูกอะไรแค่เขาก็จะบอกวิธีกินว่ากินยังไงกินตามอาการกี่เม็ดกี่เม็ดอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
นี่ก็คือก็นั่นไปแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกให้ตรวจ ก็จะมีโทรศัพท์มาถามอาการสอบถามอาการว่ามีอาการอะไรไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าเราบอกว่า มีลดน้ำมูกเขาบอกให้กินยาลดน้ำมูกมีปวดไข้เป็นไข้ตัวร้อนเขาให้กินยา แก้ลดไข้อะไรต่างๆไปนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
โอ้โอเคนะครับ
<coughs> เขาก็จะบอกว่าในวันที่3ของการติดเชื้อคุณก็ตรวจ
ครับ
ATK อีกครั้งหนึ่งก่อน นะครับแต่ตรวจเองนะเขาไม่มีเครื่องตรวจเขาไม่มีของเครื่องตรวจมาให้นะตรวจเอง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะโทรมาถามว่าเป็นยังไง
หายหรือยังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
day 3 day 5 day 3 day 5แล้วก็
อืม
day 10เขาจะให้ตรวจแล้วก็จะโทรมาถามผลโทรมาถามผลนั่นคือคนที่เข้าระบบจะเป็นลักษณะนี้พอ day 10ปุ๊บตรวจแล้วคือเพื่อนผมคุยให้ฟังว่าประมาณ
อืม อ้อ ครับ
day ที่5 Day 3 ตรวจแล้วยังเจอนะ
ครับ
Day 3ตรวจจะขึ้น 2ขีด
อืม
แต่ Day 5เนี่ยจะไม่มีแล้ว
อืมครับ
ตรวจวันที่5เนี่ยจะไม่มีเป็นขีดเดียวแล้ว แต่ก็ต้องรอจนถึง Day 10 Day 10ตรวจอีกครั้งหนึ่งก็เป็นขีดเดียวหลังจากนั้นก็ออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วครับ
อืมครับ ครับ
อันนี้คือคนที่อยู่ในระบบ เขาก็จะประมาณนี้แต่ว่าในแต่ละอันก็จะแตกต่างกันไปนะในแต่ละชุมชนในแต่ละท้องถิ่นก็อาจจะแตกต่างกันไปอันนี้ไม่ทราบพอดีว่าได้คุยกับคนที่ติด
ครับ
แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นประมาณอย่างนี้ก็เลยมาคุยให้ฟัง